สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ้านนาฟ้าใสพาพี่น้องนะจ้ะมาชมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเด้อค่ะเด้อกำลังจะขึ้นมา ฟังเสียงนกเสียงกาธรรมชาติบ้านเฮาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเบิ่งพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงาม ตื่นเช้ามาอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะจ้ะ พระอาทิตย์กำลังทอแสงขึ้นมาเสียงนกเสียงกาก็แซวแซวจ้ะทุกคน พี่น้องเบิ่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 ง งามงามพระอาทิตย์แหม ยินดีต้อนรับด้วยจ้ายินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พรพะลุงขอบคุณค่ะพี่พรมื้อนี้พาเบิ่งพระอาทิตย์กำลังขึ้นเด้อจ้า จ้าใส่เสื้อเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะที่มาเป็นคนแรก จ้าแสงทองกำลังขึ้นเนาะจ้า นี่แหละจ้าชีวิตธรรมชาติบ้านเฮาจ้าพี่พร จ้า มาเด้อค่ะมาเบิ่งแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นขอบฟ้าเด้อค่ะเดี๋ยวสิพายางรอบ บริเวณน้ำมันทุ่งนาเนาะค่ะเบิ่งความสวยงามของทุ่งนาธรรมชาติยามมื้อเช้า เสียงนกเสียงกาแซวแซวจ้ะ ขอบคุณพี่พรพัทลุงเด้อ สวัสดีค่ะคุณกิเลวัน นะใส่เสื้อได้อจ้ะเด้อ จะใส่เสื้อให้ จะได้ทักทายกับหมู่เพิ่นได้เนาะขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณคุณกิรวันเด้อค่ะในเช้ามื้อนี้เนาะจ้ะอรุณสวัสดิ์เนาะจ้า มื้อนี้เป็นมื้อวันพระจ้าทุกคนจ้ะวันนี้เป็นมื้อวันพระจ้ะเฮ็ดกับข้าวไปวัดแล้วก็เลยออกมานาเนาะจ้ะ ทำกับข้าวไปวัดแล้วก็ออกมานา เพราะบ้านนี้พระเพิ่น ทำกิจกรรมจ้าทุกคน แต่เบิ่งแสงทองนะจ้ะฟังเสียงนกเด้อพี่น้อง สิพาไปอั่น เบิ่งนกจ้ะนกยามมื้อเช้านกปากห่างก็หลายนะจ้ะนกปากห่างจ้ะนกเจ้าบินอยู่บนฟ้านั่นก็คือนก อั่นนกกระยางจ้ะจ้ะยามมื้อเช้า ชาวบ้านออกมานาแซวแซว ตื่นเช้ามา หน้าแล้งเด้อจ้ะแต่ว่าหั้งอั่นออกพากันออกมานาเพราะว่าเพิ่นเอางัวไว้นาเนาะจ้ะเอางัวเอาสมบัติไว้นาจ้ะส่วนมากสินอนอยู่นาล่ะจ้ะ เบิ่งพี่น้องแสงตะเว็นกำลังขึ้น ขอบคุณเด้อค่ะ นะจ้ะ เดี๋ยวพาไปล้อมหัวนะจ๊ะตื่นเช้ามา อากาศปัตตานีร้อน ทำงานจ้ะทำงาน จ้ะระหว่างที่เบิ่งแสงทอง วันนี้มาล้อมหัวน้ำจ้ะ ฟังเบิ่งแสงสีทอง ถือไว้เนี่ยขอสิไปทางนั้น จ้ะเบิ่งธรรมชาติเด้อจ้าแสงทองกำลังขึ้นฟังเสียงนกเสียงกาจ้าล้อมหัวไว้พร้อมไหมจ้าทุกคนจ้าล้อมหัวไว้พร้อม เดี๋ยวไปล้อมหัวซอยกันนะจ้าพี่น้องทักทายกันไปก่อนเด้อจ้าเด้อ
นี่ ถอยเก่งถอยเก่ง ถอย
จ้ะพี่น้องล้อมหัวจ้ะมาล้อมหัวพร้อมจ้ะตาเช้า ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พรด้วยจ้า ขอบคุณหลายเด้อค่ะมาเบิ่งแสงทองกำลังขึ้นนะจ้ะทำงานในมื้อเช้าบ่ฮ้อนดีจ้ะ จ้ะทักทายกันก่อนนะจ้ะเดี๋ยวไปจับไม้ซะกันแป๊บนึงจ้ะพี่พรขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณพี่พรหลายเด้อ
ต้องมาไปตำรวจด้วย
เอาใหม่นี่บ่ได้บ่ด้านสิ
เขาแจ้งต้องออกฉันได้ออกนะ
เออนี่มาเจอกัน จ้ะเห็นบ่จ้าเห็นแสงตะเวนบ่จ้าทุกคนจ้ะแสงตะเวนกำลังขึ้นมา จ้ะกำลังเคลื่อนขึ้นมานะจ้ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งบริเวณรอบๆนะจ้ะทุกคน จ้ะมื้อนี้เห็นอยู่หน้าเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะแม่หมีภูขอบคุณหลายเด้อค่ะแม่หมีภู จ้ะ พี่พรทักทาย แม่หมีภูนะคะทักทายกันเด้อค่ะยามมื้อเช้าเนี่ย อากาศดีดีจ้ะ อันแม่มีผู้นี่เป็น เอฟ ซี ผู้ใดน้อค่ะไปสร้างช่องบ่จ้ะเอาเสือบ่น้อถ้าเสือหนูนาจะได้เสียได้อจ้ะเด้อแม่มีผู้ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจจ้ะแม่มีผู้เอาเสียบ่น้อเอาเป็น เอฟ ซี ผู้ใดน้อจ้าบอกให้เด้อจ้ะจะได้ตามไปถึงเนาะจ้ะเนาะจะได้กลับไปให้กำลังใจถึงจ้ะพามาเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้าเนาะจ้ะขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะที่มาให้กำลังใจบ้านนามื้อนี้เนาะค่ะขอขอบพระคุณพี่พรนะจ๊ะพี่พรพัทลุงขอบพระคุณหลายเด้อค่ะขอบพระคุณแม่หมีผู้เด้อจ้ะขอบคุณหลายเด้อค่ะขอบคุณคุณจิรวรรณให้กำลังใจบ้านนามื้อนี้เนาะค่ะบ้านนาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้ออย่าหยุดทงไร่ทงนาเหมือนเดิมเนาะจ้ะทุกคนจะอยู่บ้านนอกเนาะจ้ะอยู่บ้านนอกแต่หลังจากไปวัดมาแล้วก็มาล้อมรั้วแต่เช้าเนาะจ้ะมาล้อมรั้วล้อมรั้วเพราะว่าเราเลี้ยงวัวถ้าเราบ่ล้อมรั้วไว้จ้ะงัวมันก็สิมากินอ้าลูกไผ่ลูกมื้อนี้วันพระย่าน้องกินในวัดแล้วย่ามาแต่เช้าเด้อลูกไผ่มื้อนี้ย่ามาพาปู่มาล้อมรั้วจ้ะพาปู่มาล้อมรั้วแต่เช้าจ้ะเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศเด้อลูกไผ่เอ้ยมันบ่ดึกจังได๋สายแล้วตัวจะได้ไปวัดมาแล้ว <laughs> นี่มาปู่ปู่ปู่เจ้าขยันคือหยังปู่ก็ย่างมาแต่ตีสี่พุ่นน่ะคันแม่นย่าบ่ไปวัดสิมาแต่ตีสี่พุ่นหนาวก็หนาวหมอกแฮงแฮงในลูกไผ่พุ่นเบิ่งตะเว็นกำลังขึ้นเลือบขี้ฟ้าเต็มอยู่ทำงานทำงานดีคักเห็นตะเว็นงามก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งตะเว็นงามนำกำลังขึ้นหมอกน่ะหมอกแฮงแฮงว่าเปียกหมดพุ่นเห็นหนองปลาปู่บ่พุ่นสูบน้ำลงใส่ไว้ขึ้นเต็มพอร้อยแล้วปลาบ่อนเสียวๆอยู่คือเก่าหม้องนี้เฮาอั่นเจาะอั่นเฮ็ดเฮ็ดเป็นทางเนาะจ้ะเฮ็ดเป็นทางลงมาล้างปลาบัดนี้ก็ปิดไว้คันว่าปิดไว้งัวก็เข้าไปกินของในสวนหมดจ้ะว่าเห็นหมดเอาโลดจ้าสวัสดีจ้าสาวขามสาวขามขึ้นแต่เช้าแต่น้อสาวขามมื้อนี้แม่นาพามานาแต่เช้าเด้อมาล้อมรั้วล้อมรั้วแล้วสิพาไปเบิ่งปลาคอใหญ่เพิ่นสาอยู่พุ่นหนองพุ่นสิไปเอาปลาคอใหญ่พุ่นเบิ่งตะเว็นตะเว็นกำลังขึ้นหนาวหลายบ่ไปใกล้น้ำแล้วขามคนบ่นอนอ้าวคือว่าจั่งซี้สิขยันแท้ขามคนบ่นอนนี่แหม จ้าพี่พรก็ทักทายน้องมะขามน้องขามบอกเลาะหาผู้บ่าวจ้าแม่นาโอ้เพราะว่าจับปลาอยู่หนองผลหนาวสักกองได้ไพ่เบิ่งเพราะว่าจับปลาพูนเพิ่นสารอีกหนองหนึ่งว่าสิไปเบิ่งหนองปลาแล้ววันนี้อั่นก็เลยให้เพิ่นเบิ่งตะเวนงามนำสักก่อนซั่นดอกว่าจ้าพี่พรทักทายได้จ้าน้องขามจ้าน้องมะขามบอกพี่อ้อมพี่อ้อมพาตั้งแต่ลูกไผ่ยาหาผู้บ่าวนั่นแล้วสาวขามเนี่ยจ้าน้องมะขามมาทักทายเก๋พรสวัสดีค่ะอ้อมช่วยกับทักทายเนาะจ้าเก๋พรสวัสดีค่ะเดี๋ยวน้องมะขามกูหัวหรออยู่นี่มีตั้งแต่อันเสียงนกล่ะน้องมะขามเอ้ยผู้บ่าวลงจับปลาอยู่หนองพูนไปต้นหอดหนองเอาล้อมหัวซะก่อนจังสิไปซั่นเด้ว่าก็เลยอั่นให้เบิ่งตะเวนงามนำเบิ่งเสียงนกเสียงกานำก่อนว่าหันนกกระเจ้าหลายๆได้มากินไปนี่บัดนี้เห็นเฮาลงมาไปไสบ่นกกระเจ้าก็ได้เบิ่งเบิ่งหนาวแหมแล้วเบิ่งขี้ฟ้าหนาว <laughs> พอได้กระชุ่มกระชวยก็ธรรมดาเนาะเป็นสาวเป็นนางเนาะมีผู้บ่าวก็ชื่นอกชื่นใจขึ้นแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปหนองปลาอยู่ไอ้มันพอปู่อั่นล้อมหัวแล้วก่อนเอางัวลงมาให้นาก่อนพอปู่กำลังไปเอางัวลงมาให้นาย้อนยังก่อนสิไปเบิ่งหนองปลาเพิ่นสิพาไปเบิ่งจับปลาข่อยใหญ่นำกันจ้าพอมีแฮงทำงานบ่ว่าแล้วแต่กี้แม่ย่าคือกันเห็นผู้บ่าวนี่โอ้ยเห็นงานใส่ผู้บ่าวนี่ปึ้งปึ้งเลยเดี๋ยวจ้าเบิ่งธรรมชาติสวยงามเด้อน้องขำปุ่นผู้บ่าวขี่รถอยู่ถนนผู้หนึ่งปุ่นผู้บ่าวมายามเบ็ดปุ่นอยู่จะเห็นบ่ปุ่นผู้บ่าวมายามเบ็ดเห็นบ่นั่นผู้บ่าวได้นั่นจ้าขอบคุณจ้าน้องมะขามขอบคุณหลายเด้อขอบคุณนะมาไล่น้ำใจน้องมะขามเด้อที่มามาไล่น้ำใจแม่ยาแม่ในอันมาอันขอบคุณหน่อยให้มีแต่สุขความเจริญเด้อจ้าขอให้น้องขามเจริญรุ่งเรืองให้ไปพ้อผู้ว่างามๆจ้าให้ได้ผู้บ่าวงามๆหล่อๆคนหูผู้ดีเด้อจ้าบรรยากาศดีอีหลีจ้าป๊าดน้องอันลูกไผ่ว่าเก้ขามเก้ขามมาสั้นว่าป๊าดเก้ขามใจสปอร์ตแหม อันเจ๊ขามันใจสปอร์ตอันเอามาให้อันแม่นาแต่แม่นาเฮ็ดบ่เป็นเด้จ้ะเฮ็ดบ่เป็นเด้จ้ะน้องขาม อันอันเฮ็ดบ่เป็นว่าสิหัดนำอันลูกไผ่อยู่ลูกไผ่ก็บ่ทันหัดลูกไผ่อยู่ขอให้ร่ำให้รวยให้พ้อคนรู้ผู้ดี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้บ่าวอยู่หนองปลาเด้อผู้บ่าวอยู่หนองปลาเป็นคนรู้ผู้ดีเด้อน้องขามจ้ะมื้อนี้เช้าของมื้อใหม่ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภทุกๆคนเด้อจ้าขอให้มีกำลังพลามัยแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มีเดี๋ยวนี้เขายังแต่ว่ามีโรคใหม่ขึ้นมาอีกแล้วน่ะบ่มีฮอดยารักษาพะนะว่ารักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยท่านหัดย้านได้เสียเงิน <laughs> ลูกไผ่ขี้โกงแม่น้องขาม <laughs> ย้านได้เสียเงินพะนะย่าน้องขามบอกนั่นผู้บ่าวอีกแล้วเพิ่นเที่ยวทางมาเรื่อยอยู่จ้ะผู้บ่าวจ้ะแม่นาบ่ขึ้นโดนน่ะจ้ะน้องขามแม่นาว่าสิขึ้นจักสามสิบนาทีนี่ก็ฮอก็ได้สิบหกนาทีจ้ะผู้บ่าวมายามเบ็ดยามปลายามมื้อเช้าขอบคุณมาลัยงามๆเด้อเกรงใจแม่น้องขามแม่นาเกรงใจเนาะจากบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เป็นคนหูผู้ดีเด้อผู้บ่าวเนี่ยอันน้องขาม อันแม่นาว่าสิไปอิหยังก็ทำอือลืออยู่ <laughs> อิหยังลืม <laughs> แม่นาว่าสิไปอิหยังก่อนทำนาคาอยู่เดี๋ยวแม่นาสิมาเว้าสู่ฟังจ้ะน้องอ้อมบอกว่าน้องขามบอกว่าบ่เป็นหยังจ้ากำลังใจไปนำกันจ้าขอบคุณหลายเด้อน้องขามเดี๋ยวแม่นาสิไปฝึกกับลูกสะใภ้จักมื้ออยู่มีเวลาก่อนช่วงนี้ยากอยู่ฝึกว่าทันได้อย่าได้เสียเงินคือลูกไผ่ว่าล่ะลูกไผ่ว่าคันเป็นแล้วจะได้เสียเงินพะนะว่าจ้าน้องอ้อมบอกคือหัวหน้าเจ้าคักว่าซั่นสายอ้อยติแม่นบ่หัวหน้าหัวหน้าเจ้าคือสายอ้อยแม่นบ่คือผู้ใดจ้าน้องขามก็หัวล้อมาขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจมื้อนี้จ้าพามาเบิ่งอันตะเวนเนาะจ้าตะเวนกำลังขึ้นขึ้นบ่ได้ดอกตะเวนนะคะขี้ฟ้าหลายจ้ะมื้อนี้น้ำหมอกแห้งเปียกเบิดเลยค่ะก็ฝนเลย
ยัง
อ้อมนั่นติเออๆๆ สวัสดีจ้าเชฟหัวเถิกน้องอามขอบคุณนะคะน้องอามมื้อนี้พี่นาพามาเบิ่งตะเวนยามมื้อเช้าเด้อเดี๋ยวพี่นาสิใส่เสียให้เด้อเชฟหัวเถิกมานาก็เลยอั่นพาเบิ่งตะเวนนำบ้านจะขึ้นจักสามสิบนาทีสวัสดีจ้าน้องกีขอบคุณจ้าน้องกีขอบคุณหลายเด้อที่มาส่งกำลังใจให้พี่นาขอบคุณค่ะคุณนกหินแจงไทม์เหลือสิบเอ็ดขอบคุณค่ะขอบคุณหลายเด้อจ้าคุณนกแต่น้องกีก็เหลือสิบเอ็ดเอาคือพอกันแบบมันเลขสองสิบเอ็ดซะบ่เลขมันสิออกสิบเอ็ดซะบ่บาทที่เนี่ยน้องกินกับสิบเอ็ดจ้าคุณนกกับสิบเอ็ดจ้าคุณนกทักทายน้องขามขามขามมาสั่นว่าคุณนกทักทายเด้อจ้าน้องขามบอกพี่อาร์มสวัสดีค่ะจ้าน้องอาร์มบอกตะเวนคืออะไรครับ <laughs> โอ้ยแต่อยากหัวแท้ตะเวนคือตะเวนแหละเนาะอ่าน้องอันน้องขามอธิบายให้อันอันพี่อาร์มฟังนะจ้าตะเวนคืออีหยังจ้าน้องขามบอกพี่กิตสวัสดีค่ะจากน้องขามเนาะค่ะจ้าน้องอามบอกมะขามหลานถุจ้าจ้ามะขามหลานถุจ้าว่าสันวานมะขามบอกคุณนกพี่สาวพี่สาวว่าสันทักทายเนาะจ้าคุณนกบอกว่าสวัสดีทุกบ้านว่าสันว่าน้องอามบอกพี่อ้อมพี่พี่อ้อมนาทุจ้าอ้อมนาเลยจ้าเฮตนาหล่ะแล้วอ่ะจ้าน้องกีดบอกขับรถเด้อขอบคุณค่ะน้องกีดที่มาส่งกำลังใจขอบคุณหลายเด้อสิแวะมาส่งกำลังใจขับรถปลอดภัยเด้อจ้าขับรถปลอดภัยเด้อจ้าน้องกีดจ้าน้องอามบอกคุณกีดจะนั่งอ้อมหัวมาอธิบายฟังนะจ้าตะเวนคืออีหยังพะนาวาอันน้องอามเราเป็นคนไทยเนาะเราบ่รู้จักคำว่าตะเวนคืออีหยังว่าซั่น <laughs> น้องกีดก็ว่ารอมาเยี่ยมเยี่ยมว่าซั่นว่าอันตอนแรกว่าสิบ่บ่อันไล่ดอกเห็นมันเห็นตะเวนงามแหมก็เลยไล่พี่น้องเบิ่งพอมาล้อมหัวตาเช้าแหมจ้าสิจะจับปลาซอยเพิ่นสิไปจับหนองปลาอีกหนองนึงก็เลยแวะมาล้อมหัวตัวเองซะก่อนก็ก็เลยสิขึ้นไปจับปลาซอยเพิ่นเนาะจ้าจ้าน้องมาขาบอกตะเวนก็คือหยังละบาดนี้เอาเอาอีละเอาอ้อมชอยอธิบายในตะเวนคือหยังจ้าน้องอาบอกมาอยู่กรุงเทพเป็นจำนวน <laughs> น้องอามน้องอามพระตันทีหน้าหัวหลอด <laughs> อันมาอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากก็เลยไม่รู้จักตะเวนครับน้องขามแสดงว่าน้องขามมาอยู่เมืองไทยจำนวนมากคือกันคืออันน้องอามแม่นบ่จ้ามาอยู่จำมาอยู่จำนวนมากเนาะจ้าน้องอะไรว่าขี่ฟ้าพร้อมรู้จักครับประตันว่าขี่ฟ้าพร้อมรู้จักครับตะเวนน่ะตะเวนกับตะวันละล่ะเนาะจ้าพระอาทิตย์ละเนาะตะเวนก็ได้ <laughs> น้องกินหัว <laughs> <laughs> จ้า ก็คือดวงพระอาทิตย์ละจ้าตาเว้นเนาะจ้า ภาษาลาววันละคำ ที่บอกฟังเด้อค่ะมื้อนี้ที่บอกคำว่า ตะเวนหมายถึงดวงตะวันกำลังขึ้นค่ะ จับเด่นวันนี้เข้าใจบ่ค่ะลาวผสมไทยให้ฟังแล้วเด้อเนี่ยน้องจิตก็หัวหล่อมา กูกูบอกว่าหวัดดีจ้าพี่อ้อม น้องอ้อมก่อนน้องอาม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 ต้องให้น้องอ้อมอธิบายเด้ออันนี้เดี๋ยวอ่านน้องน้องอ้อม จ้าน้องอ้อมกับคุณนกคุณนก <laughs> น้องมะขามบอก ไม่อยู่เหิงลืมหมดเลยว่าซั่นว่าลืมหมดคำเตียติจ้าอัน น้องมะขาม จ้าน้องเกดบอก sun จ้า sun ก็แปลว่าพระอาทิตย์เด้อจ้าอันนั้นเป็นภาษาปากีสเด้อจ้าเด้อ sun แปลว่าพระอาทิตย์น้องอามบอกคุณครูครับจากน้องอามเนาะจ้า อัน พี่นาบ่มีแนวให้กินคือน้องอามเด้อน้องอามพี่นาเป็นคนไห้คนทงคนทาพามาอยู่ตะทงตะทามานำอันพี่นาทองแห้งเด้อน้องอาม พี่นาบ่มีแนวให้กินคือน้องอามเด้อน้องอามกินเป็นตาแซ่บสวบสวบสวบเป็นตาแซ่บหลาย จ้าเนาะ น้องอ้อมก็ทักทายจิตหิวหิวพะนาว่ามันเย็นเนาะอากาศดีไหมหิวหิวมาเลยเนาะจ้า จ้าน้องอามมามาข้ามมาข้ามหัวรอ น้องมาค้างว่าตะเวน เท่ากับพระอาทิตย์แม่นจ้าตะเวนก็คือพระอาทิตย์นั่นล่ะถ้าภาษาอังกฤษเพิ่นก็ว่า sun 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 ว่าซั่นว่า เจ้ากูหนูคนบอกว่าแสงตะเวนเจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตรา อันนี้เป็นกลอนบ่จ้า มือใหม่สุดเหงาทักเข้าหรือไงอ๋อเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะจ้าเป็นกลอนเนาะ แสงตะวันโอ้แม่น <laughs> แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบ่คือเก่าแล้วอันเป็นเพลงมือเป็นกวนเนาะนี่เนาะ น้องอามบอกมาเอาปลากับพี่นาค่ะเห็นสูบสะวันนั้น อันสานี่เนี่ยเอาน้ำลงเต็มแล้วจ้ามื้อนี้เพิ่นกำลังสูบอีกสาหนึ่งกำลังสิไปจับปลาซอยเพิ่นนี่จ้าเตรียมตัวมาแล้วจ้าน้องอามมีแต่โตใหญ่ๆตัวละกิโลนี่หลายเด้อ จ้าน้องกิดก็หิวหิวหิวมาหิวหิวหิวมาเดี๋ยวกินต้มปลาคอใหญ่ใส่หมดแดงน้ำกันเด้อ จ้าขนมเส้นขอบคุณค่ะขนมเส้นมาอีกบ้านของน้องออมเนาะจ้าขนมเส้นบอกร้อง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  ร้องบ่เป็นเนาะ น้องอามบอกตะเวน ดังสั้นๆนะจ้าตะเวนดังสั้นๆนั่นล่ะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณหลายเด้อ จ้าสวัสดียามเช้าครับกำลังรับชมจากชุมพรครับสวัสดีค่ะส่งมาจากชุมพร ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจบ้านนาฟ้าใสเนาะจ้าจ้าช่องทำมาหากินจ้าอย่าลืมไปเมนไว้คลิปนี้เด้อจ้าเด้อไปเมนไว้คลิปให้หนูนะเด้อจ้าของบ้านนาฟ้าใสเด้อจ้าแต่ว่า ตอนนี้เอาเอา เอฟ ซี ติดตามไปก่อนเด้อค่ะ จ้าช่องทำมาหากินเนาะค่ะจะมีคนติดตามอยู่ร้อยหกสิบคนสร้างช่องบ่ค่ะ จ้าหนูน่าใส่เสียแล้วได้อค่ะเด้อสิได้ไปทักทายกับเพื่อนเพื่อนเนาะจ้าเพิ่นมุงหลังคาให้เนาะเพิ่นมีหลังคาอยู่ร้อยหกสิบหลังคาเนาะค่ะ จ้า เอฟ ซี มุงหลังคาเด้อจ้าเด้อช่องทำมาหากินอย่าลืมไปเมนไว้เด้อจ้าเด้อมาใหม่จะไปเมนไว้คลิปสั้นนี้เด้อจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ สวัสดีค่ะยายเจีย มึงยายเจียกันเด้อจ้าสตาร์พาลุยเจ้าขอบคุณนะคะช่องสตาร์พาลุยเพิ่นก็เป็นช่องใหญ่เด้อจ้าช่องนี้ ขอบคุณหลายเด้อค่ะยายเจียทักทาย จ้าช่องเพิ่นช่องแท้เพิ่นสตาร์พาลุยเนาะค่ะ มาใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวใส่เสียเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวทักทายกับพี่น้อง อ่าดูนะเอา เอฟ ซี ไปติดตามมาเลยเด้อจ้าเด้ออย่าลืมไปเมนไว้ใต้คลิปให้เด้อค่ะ ไปเมนไว้ใต้คลิปสั่นให้เด้อค่ะเด้อคุณเตยจ๋าสี่สามหนึ่งค่ะซับตะโคกนะครับ นะคะเด้ออย่าคุณเตย ซับสไครต์ แล้วเด้อจ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายเด้อค่ะแต่หนูน่าก็ใส่เสียแล้วเนาะจ้าเนาะจ้าน้องอามของหัวใจกอดกอดขอบคุณค่ะ น้องกิ๊กกับสติกเกอร์มาขอบคุณ จ้าพี่น้องหนูนะขออนุญาตเด้อจ้าเด้อขออนุญาตลงไหนเด้อค่ะเดี๋ยวไปจับปลาแล้วจ้าเพิ่นรออยู่จ้ายก ยกมือโบกมือลากันได้เลยค่ะเด้อจ้าโบกมือลากันได้เลย มาค่ะจะไปหนองปลาแล้วค่ะยายแต่บอกทักทายมัดรวมเด้อเจเด้อค่ะ จะโบกมือลากันได้เลยเด้อค่ะ ว่าจะจากสามสิบนาทีบ่พอดอกพี่น้อง <laughs> สิไปขึ้นรถ เว้ยมันที่น้ำตัวนี้แม่ท่านมีน้ำบ่ ลงไปได้บ่ ได้อยู่ติ จ้า จ้าน้องอามบอก จะไปจับปลานำพะนะน้องอยู่ไกลแม่น้องอาม จากน้องนี่ไปพูนอยู่กลางทงสิไปว่าสันน่ะพี่น้าว่าสิลงไหลขี่รถอย่ามันท่อนแหม <laughs> ขี่บนขี่ซาเล้งคู่ใจ <laughs> จ้าแล้วบาง ปุ่นรถซาเล้งถ่าจะไปจับปลา อยากจะไปจับปลา อีกน้องนึงน้องนี่น้องนี่สาสาได้หลายมือแล้ว ก็ได้ ธรรมชาติบ้านเฮา หัวเราะหยังน้อยายใจ <laughs> กระเทิงอ่ะตามสันจากสามสิบนาทีอีกสามนาทีก็ดีพ่อเครื่องจะม่วง เพิ่นอยากไปจับปลาน้ำผ่ะนะ ไปปะ อีก สามนาที คนน่ะเคียงมือสิไปเอาปลาเห็นบ่ไปเคียงมือสิไปเอาปลา จ้าเคียงมือสิไปเอาปลา จ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนเพราะว่ารถตะเทียนเนาะ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปยามไม่เบิ่งดอกจ้าปลาควายใหญ่ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อลงไลฟ์แล้วค่ะ